เวฟ125ไอบังลมหัวฉีดสตาร์ทเท้านะครับ เครื่องเดิมๆเลย ชุดสีเดิมติดรถนะครับล้อยาง สีลวดเดิมนะครับ ระบบไฟติดครบนะครับ ชุดสีแท้ติดรถนะ ไม่มีแตกนะครับ มีริ้วรอยบ้าง ภาษีเต็มนะครับ ภาษีปีหน้านะครับ ต่อให้เรียบร้อยแล้ว สูงต่ำติดครบนะครับ เครื่องเดิมนะครับ ไม่ดังไม่ควัน คลัตช์ไม่ลื่น